สเตฟาน เมาพระเอกร่วมวงการ ขุดวีรกรรมเอเสบมีผู้หญิงเพียบ ล่าสุดวันที่ สี่ เดือนมีนาคมอดีตพระเอกดัง สเตฟาน ได้ออกมาเมามอยเกี่ยวกับเรื่องในวงการบันเทิงเมื่อครั้งนานมาแล้ว และได้พูดถึงพระเอกร่วมวงการพร้อมวีรกรรมเอเสบเพียบ โดยสเตฟานเล่าว่า ในวงการจะมีอยู่คนหนึ่งที่เป็น the best ในเรื่องนี้ เรื่องแบบทุกอย่างที่สุดอะคนนี้แต่เราไม่ต้องบอกชื่อนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งถ่ายละครที่เชียงใหม่ แล้วคนนี้ไม่มาเขาต้องยกกอง ยกกองคือเสียเงินประมาณสองเอเซนเลยนะเขาอยู่กรุงเทพต้องส่งคนไปรับวันหนึ่ง แล้วพอวันที่สามเปิดรถปุ๊บปอเป็นเพื่อนเมาอยู่ในรถไม่ใช่ตัวเขา ผมไม่เคยเจอแต่ผมเคยขับรถไปพัทยามีอยู่ครั้งหนึ่งเขาโทรมาหา แล้วบอกไอ้ฟาน มึงมาพัทยาไม่บอกกูเหรอ ผมคิดในใจกูเคยเจอปะวะ เขาก็บอกว่ามาหากูเลยกูอยู่ร้านนี้แล้วเราก็ไปหาเขา แล้วก็พาผมไปเที่ยว พอเจอผู้หญิงสวยๆเขาก็ทำเป็นเต้นๆแล้วก็เอานำบัตรให้ผู้หญิง แล้วมีงานหนึ่งผู้ชายกับผู้หญิงเขากำลังเต้นด้วยกันอยู่ คนนี้ก็ไปเอเทโรกลางเบียดผู้หญิง แล้วเขาก็หยิบนำบัตรให้ผู้ชายบอกให้เมียมึงโทรหากูด้วย มีวันหนึ่งผมทำงานอยู่แล้วเขาก็โทรมาอีกบอกฟาน มารับกูหน่อย กูจะไปมาบุญครอง พอไปถึงตะปอ เดินเข้าในห้างดูดบุหรี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกพี่ห้ามดูดนะ แล้วเขาก็มองหน้าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วดูดต่อ พอขึ้นบันไดเลื่อนเขาก็นั่งทัศขอชอแล้วดูดบุหรี่ พอถามว่าพี่จะมาทำอะไรเขาบอกอยากมาสูดอากาศ บริสุทธิ์ กูนึกในใจทำไมไม่ไปสวมลุมไปอะไรวะ ทำไมมา มาบุญครอง